กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ ขอยินดีต้อนรับ FC แม่เพชรทุกท่าน FC นุกป้ายนะคะ แล้วก็ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ทุกคนนะ อยากบอกว่า ตลาดแตกเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ เดี๋ยวนะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จับมือกันค่ะ
ก็เลยกลายเป็นคนหยุมบัดนี้สามคน
เป็นคนอยู่สาขา
ขอนแก่น
2ที่ขอนแก่นเร็วๆ
อ่ะ ได้
มันได้ไหม
นี้
ได้
ได้ไหมคะ
พี่ยาต้องบอกแบบว่า
พี่ยาน่ะพี่ยาอนุญาต
อนุญาตให้ผม
พี่ยาน่ะไม่เคยขัดใครเลยทั้งโลกใบนี้พี่ยาน่ะให้ไปเปิดทั่วโลกแล้วตอนเนี้ยจริงๆแล้วไม่เพื่อไม่
ตลาดคนรุมนะคะตลาดคนรุม
มันจะเป็น
เตรียมตัว
บอสบอกว่าจะไปเปิดตลาดคนหยุมนะคะ ที่ขอนแก่นนะคะทำธุรกิจร่วมกับ พี่ยานะคะเขาบอกว่าปังมากๆเลยนะคะ วันนี้คือหมายถึงวันนี้ไปคนรอต้อนรับแบบเยอะมากๆนะทุกคน ตลอดแล้วแบบคือตลาดแตกนะคะ ทุกคน คนมาต้อนรับคือเยอะมากเดี๋ยวแม่ให้ดูภาพนะ เพราะว่าคือแบบเราปลื้มใจนะคะ เราปลื้มใจแล้วก็ดีใจแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่แบบ มีคนรักเยอะมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ คนดู stream live คือ 10,000 กว่าๆนะคะ แบบว่าดูตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ คือไม่มีใคร หนีไปไหนเลยนะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ยากหน่อยนะคะ ตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ฟังนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนดี
เนี่ย
เราจะสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดไป ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดีขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจอแต่สิ่งที่ดีๆขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องในวันนี้พี่อาขออวยพรให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดังจุดไม่อยู่เลย
สาธุนะคะ ก็ดังจริงๆนะคะ มีแต่คนรัก
ก็ขอบคุณพี่ยาด้วยแล้วพี่เวสป้าด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนวันนี้ที่มาร่วมสนุกด้วยกันวันนี้มาเดินตลาดแล้วยังอิ่มท้องอิ่มไส้เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับผมกับพี่ยาคุณรุ่งนะครับสาขาขอนแก่นนะครับผมเจอกันแน่นอนรับประกันตอนนี้จากพี่ยาคุณแม่หนองคุยหวานฟินแลนด์
และแม่ยกคือแบบ คนไปต้อนรับคือเยอะมากๆเลยนะคะ จะทำนะคะทำร่วมกันนะคะ ทำร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะจับมือกัน
ร่วมมือร่วมใจกันครับพี่น้องเอาของพี่ยาความแซ่บความอร่อยไปสู่ชาวขอนแก่นและภาคอีสานแน่นอนครับ
เดี๋ยวดูตอนเปิดตัวนะคะ ทุกคน ตอนที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเดินเข้าไปทีแรกนะ ตลาดพี่ญาคนรุม คืออยากจะบอกว่า FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือ สุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆ คือเขารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆคือเขาจะไม่หนีไปไหน
ไม่คนปากอย่างเงี้ยเป็นคนจริงใจ
สนับสนุนทุกอย่าง
เป็นคนจริงใจไอเด็กที่พ่อ
นะคะ น่ารักมากๆนี่ตอนนี้ตอนที่ผู้ใหญ่บ้านมาแรกๆนะ เหมือนสสท่านหนึ่งกันเลยทีเดียว เหมือนดาราท่านหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ คนเยอะมากๆ รอต้อนรับนะ มีแต่คนรักทุกคน คนดีมีแต่คนรักนะคะ เนี่ย คนมารอต้อนรับยิ่งกว่าสส ยิ่งกว่าดาราดังอีกนะ ยอมเลย ยอมนะ นาทีนี้คือผู้ใหญ่บ้านจริงๆเลย ฟังทุกอย่างเลย เนี่ยทุกคนดู มีแต่ FC น่ารักน่ารัก เอาคนเอาของมาให้เยอะมาก คนเอากับข้าวดอกมงดอกไม้นะคะ อะไรก็เยอะหมดนะ ดูรุมทั้งผู้ชาย รุมทั้งผู้หญิงนะคะ เห็นแล้วดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจ ใครๆก็อยากใกล้ชิดนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ
เหมือนกับเราเลย
ปากปลาแดกด้วยนะ
นะ
ปากปลาแดกปากปลาร้าด้วย
ไม่เหมือนกับเราเลย
ปากปลาแดกด้วยนะ
นะ
ปากปลาแดกปากปลาร้าด้วย
ไม่คนปากอย่างเงี้ยเป็นคนจริงใจ เป็นคนจริงใจไอเด็กที่พ่อแม่เลิกกันมันก็จะแกร่งแบบนี้แหละใช่ไหมเพราะว่าเด็กเลิกพ่อแม่เลิกกันเราอย่าไปโทษพ่อแม่
ถูก
บางทีอ่ะพ่อแม่ไม่ได้อยากเลิกกันหรอกแต่มันมีเหตุจำเป็น
ก็คนเรามีแต่ละคนเนาะสมัย่นั้นไม่มีใครเลือกได้หรอก
ใช เลือกไม่ได้แต่เราเลือกเดินทางชีวิตเราเองได้
เขาจะบอกว่าเลือกเกิดไปได้แต่เลือกเป็นเลือกที่เป็นได้เนาะ
เลือกที่จะเป็นคนดีได้ดีเลยพี่ยาบอกให้ว่า
อันนี้ดีแล้วเหรอเนี่ย
ดีเหมือนกับเราเลย
ปากปลาแดกด้วยนะ
นะ
ปากปลาแดก
<chuckles> พี่ยานะคะ รักน้องมากๆเลยนะคะ
อัปเดตร้านพี่ หัวใจมันสั่นบอกฝัน
ภายใน
เท้าเกียร์เมื่อวานนี้ฝนตกพายุ
นะ ดูแล้วคือพี่ยาก็คือปลาบปลื้มผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆ แล้วก็คือเอ็นดูและก็รักน้องบิ๊กมากๆเลยนะคะ ซึ่งเดินทางไปวันนี้คือมี FC เยอะแยะมากมายมาต้อนรับนาทีนี้นะคะ ไม่มีใครนะคะที่จะ ปังเท่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วล่ะนะคะพรีเซนเตอร์ก็เยอะเงินทองไหลมาเทมาคิวงานนู่นยันปีหน้าเลยนะคะทุกคนนะก็ใดๆแล้วก็คือขอขอบคุณนะคะ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่รักนะคะและก็ support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตลอดมีวันนี้ตอนที่นั่งร้องไห้ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบเข้มแข็งมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือมี FC คอย support และมี FC คอยอยู่ข้างๆเสมอนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะย้ำเสมอนะคะว่า เขาจะแคร์ FC ของเขามากๆเลยนะคะ อย่างแม่เพชรนะคะแม่เพชรก็คือโดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกแล้วก็ปกติก็คือ จะดูเป็นแบบตอนที่เขามีครอบครัวก็ดูเป็นครอบครัวก็คือดูว่าโอเคเขาแบบครอบครัวอบอุ่นดีนะแต่พอมาเป็นอย่างเงี้ยแม่เพชรก็คือมาเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วจริงๆหลักๆคือดูนุกปายอยู่แล้วนะแต่ว่าก็คือโดนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตกไปอีกคนก็เลยเป็น FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็น FC ของน้องนุกน้องปายด้วยนะคะทุกคนฝาก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่วยกดติดตามแม่เพชรด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ